ของยังบ่ดีอยู่
สวัสดีครับ ผมหนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้ครับเป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดครับหรือว่าวันสิ้นปีครับ ของปีหกเจ็ดครับ วันนี้ก็กินอยู่ที่บ้านครับกับครอบครัวครับพี่น้อง ครับใส่ครับแล้วก็
ว่าครับ
อืมนี่ครับนี่
โอ้
เอาเลยครับ
ด้วยดิ อัน อันนี้ยุค่ะปากกาปาก
เตอร์
หิว
นี่ลูกไส้หลาครับผม อาหารเราก็มีปลาหมึกครับ กุ้ง ครับ นี่ครับ เนื้อครับนี่นี่ ตะเล็กกำลังล้างจานพี่น้อง โอลาพักบ่ ตะเล็กกำลังล้างพักครับ อันนี้ลูกชายลูกชายโค้ครับนี่ อยู่กันมาสิบสี่ปีแล้วครับกับตะเล็ก เป็นกำลังคิดบ้าวครับ มันนี้ก็กิน แบบ เรียบง่ายครับกับครอบครัวอยู่บ้านครับพี่น้อง อู้น้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เสีย
ต้องมาเฮ็ดเอง
ทำเสียเวลาเนาะคันทำเองเนาะ เปลืองคือเก่าดิ
บ่จักบักพริกบ่จักบักนาว
เออ สูตรนี้เอาแบบสำเร็จขวดละสามสิบพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เรียบร้อย
ของมาปรุง
เดี๋ยวจะมาสิย่าง ถาไฟก่อนครับ ตั้งไฟ อู้เสียนวาวครับ น้องช็อกเกอร์ครับ วันนี้ วันนี้ผมก็ หยุดพี่น้องวันนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับวันนี้ อยู่กับครอบครัววันนี้ พอดีแหละ ครับ มื้อยังไรครับเป็นกินเรียบๆง่ายๆ
เดี๋ยวผักกัน อันนี้มาดูกัน
อันนี้เจ้ามาแต่ก็ เจ้าขมกับเจ้าบ่ขม เพื่อจะกินเนี่ย ติดอยู่ในตรงไหนกับแดง เพื่อจะกินกับอันนี้นะเฮ้ย เจ้าห่อนเกิดกินอยู่บ่ กินสิล่ะครับ เอาจานมาตักก่อน เดี๋ยวถ่ายจังหน่อยพี่น้อง แล้วนะพี่น้อง
กินเหลวแล้ว
กินแล้วแล้ว รอแต่เขาดาวพี่น้อง
จิบไวน์
ขอบคุณ สามร้อยหกสิบห้า วันของปีนี้นะ ผ่านเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีปนกันไป
หวานเจี๊ยบ
ว่ากันว่าชีวิตมอบโอกาสให้เราได้เริ่ม
เอาน้องสายมาเรียนำครับเนี่ย กินไหวนะครับเด้อเดี๋ยวโว้ อืม
อืม
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวถ้ากินเบียร์
หวานเจี๊ยบครับตรงนี้
เอ้ ย
แล้วตามมาทางนี้
เขาเรียกเราสันเบียร์ครับ
สันเบียร์
นี่เขาทาเขาดาว
เกิดขึ้นมากลางเตียน ขึ้นมากลางเตียน ต้องกลางเตียนตัว
นี่น้องสายนำมารอบเด้อครับนี่พี่น้องนี่ เพิ่นก็ไปหาหมู่เพิ่นมาก่อนมันก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
เดี๋ยวนำจะข่าวมา
แม่มันบอก
บอกกันหลายบอกกันสิหา
มันนอนอะไร
ไก่จะได้จุดพูดแล้วพี่น้องเฮาผู้เฮาเตรียมไว้สามร้อยบังครับ
ใส่ เดี๋ยวมึง
สามร้อยบ้าง
อืม เอากินน้องกิน
แต่ว่าเอื่อยก็ตัวเดียว
มันแห้งเลยแบบจน
ไก่นะครับพี่น้องทะเลกับเบิดไปแล้วจักขวดไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดขวดแล้วครับ
ตอนนี้ก็เริ่มยุ่มแล้ว
อีกบ่กี่นาทีเราก็จะได้ เข้าสู่ ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดแล้วพี่น้อง ลูกไส้ก็นอนทาครับลูกไส้
เพราะว่า
นมต้นก็ยื่มแล้วพี่น้อง
มารับยังมารับ
เมาเมาเหมือนวายเมาวายเมาวาย
พ่อสบาย มาไหว
นี่ครับ เมาวายครับพี่น้องเอ้ย ความสุขนี่แหละความสุขคนเราครับพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็นต้องเลิศหรูครับเราอยู่แบบ อยู่แบบ สมถะอยู่แบบ พอเพียงครับพี่น้อง ทำนี้ก็ สุดยอดแล้วครับอืม
แบบสมปะทะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยลาวคนอุบลในเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่องน้อยๆกำลัง <laughs> กำลังมีคนติดตามขึ้นมา <laughs> หนุ่มไทยได้เมียลาว อยู่กันมากับสเล็กอ่ะสิบสี่ปีแล้วพี่น้อง ลูกชายจนอายุสิบสามปีเนาะ มหนึ่งสิบสามปี กับอีกผู้หนึ่งอันสิบสองปี อยู่ปห้าครับ มีลูกกันอยู่สองคนครับ เอ่อก่อนสิมาฮอดคุมื้อนี้ก็ผ่านลมผ่านหนาวมาหลายพี่น้องผ่านฝนครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้อช่องเขยลาวคนอุบลครับพี่น้องเดี๋ยวจังนั้นจะให้เบิ่งบรรยากาศจุดพลุสามร้อยดวงครับพี่น้องเดี๋ยว
เสร็จแล้วอยู่เสร็จแล้วผูก
อีกประมาณสิบนาทีครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งเราจะจุดขึ้นนี่ละแถวนี้ละแต่เบิ่งเลยพี่น้อง
แล้วก็มันผูกเอาแล้วผูกก็
อืม เราจะให้เบิ่งจุดเนี่ยเราจะจุดแถวนี้นะครับขึ้นสามร้อยก็ดวงครับทาเบิ่งครับพี่น้อง
เออได้แปดนาทีได้
เอาละครับเอาละครับเฮ็ดนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเบิ่งผู้กับบานนี่ผู้สามร้อยดวงครับนี่เห็นมาน้องพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเรียบร้อย
ฟังเสียงเหรอครับนี่
ก็เรียบร้อย
เออนี่ครับนี่
เรียบร้อย
ฟังเสียงครับโอ้หุ่นครับจุดนะครับสามร้อยดวงครับหุ่นเออเดี๋ยวเราพี่น้องกันว่าน่ะน่าสามร้อยดวงเอาน่าน่าน่าเออ
คุณนะ
เห็นว่าโอ้สามร้อยดวงเอาจุดเออละผู้สามร้อยก็ดวงของเราครับดิเออโอ้โอ้ยบ่ต้องไปเบิ่งไกลครับนี่เบิ่งอยู่นี่คือไรนี่ฮะที่เบื้องซ้ายบ้านเสียบอยที่ฮะโอ้สามร้อยก็ดวงพี่น้อง <laughs> เปิดไปแล้วครับสามร้อยดวง <laughs> ทีมงานเฮาก็เอาครับ เอ้ยเออ
เอาจัด
เออ
เออสวัสดีปีใหม่คุณอ้วน
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีปีใหม่คุณอ้วนมานี่มานี่มานี่ สดะ ไปนอน
นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับจุดไปแล้วครับ บาทอื่นครับจุดวันคงเคยแล้วนะครับ
หมอ
ของผมกับ พอได้เบิ่งกับเขาพี่น้องพอได้ม่วนนี่แหละ อืม
สวัสดีปีใหม่อ้วน
นี่ครับอันนี้ลูกไส้ลาครับนี่ เพิ่นได้ยินเสียงพวกเพิ่น
อุ้ยคือตัวใหญ่เลยคือตัวใหญ่เลย
ฝ่าออกมาได้ครับตรงนั้นนี่
ไปเดี๋ยว Happy New Year
เอาเลย
Happy New Year
ปี สองพัน
เท่าไหรนะ
ยี่สิบห้า สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ เอาสู่ปีสองพันยี่สิบห้านะครับนี่ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเด้อ ปีนี้ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานบ่บ่เจ็บบ่ป่วยครับผม เอาไว้พอแน่ <laughs> เอา
บ่มีหรอก
<laughs> เราเรียกคุณก็บอกบ่ค่อยเป็นครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับเป็นคลิปทาเข้าดาวครับพี่น้อง เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ จะไปนอนแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี